สวัสดีเจ้า ครูนูมาแล้วนะเจ้า กลับมาเจอกันทุกวันเนาะเจ้าเนาะเวลาประมาณนี้ละเจ้าครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะเจ้าที่ออกมาแบ่งปันความรู้ทุกๆวันนะเจ้า เพราะว่าเวลาที่เฮาได้ฮู้อย่างนะเจ้าเฮาแบ่งออกไปนะเจ้ามันจะทำให้เฮาสามารถช่วยเหลือคนได้หลาย ๆ คนเลยนะเจ้า ยิ่งตอนนี้นะเจ้าอาจจะมีคนที่มีความรู้สึกว่าต้องการความรู้นะเจ้า หรือบางคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่าเอ๊ะความรู้ดีๆ แบบนี้ก็มีตัวนะเจ้าครูนูเป็นคนหนึ่งนะเจ้าเป็นคนพะเยานะเจ้าแล้วก็อยากจะแบ่งปัน ฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะหันว่าครูนูจะได้ยินว่าครูนูอู้เหนือในการทักทายนะเจ้าเพราะว่าเฮาอยากจะมีแบบมีความรู้สึกว่าการที่เฮาเป็นคนเหนือหรือว่าเป็นคนจังหวัดไหนก็ตามนะเจ้าเฮาสามารถสื่อสารและทำในสิ่งที่ดีนะเจ้าพอเฮาฮู้ว่าเฮาทำดีนะเจ้าเฮาจงแชร์แบ่งปันเรื่องราวนั้นออกไปนะเจ้า สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ครูนูก็นำความรู้มาฝากกันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ยืนหยัดพัฒนาตัวเองนะคะ พี่แก้วตาก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่พัฒนาตัวเองและเก่งขึ้นเก่งขึ้นมีลูกศิษย์ทั่วทุกมุมโลกเลยเนาะ <laughs> เราต้องอันพูดชมเชียร์ตัวเองไว้ก่อนเลยนะคะ ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มุ่งมั่นและรู้ว่าการที่เรามามุ่งมั่นในยุคนี้มันเป็นสิ่งที่ง่าย และก็ทำให้ตัวเองอ่ะดีขึ้นเก่งขึ้น และทุกครั้งเก่งของเราเราจะไม่เก็บไว้คนเดียวเด็ดขาดค่ะ เราจะส่งต่อถ่ายทอดออกไปนะคะ และครูนูนิยามตัวเองไว้แล้วยิ่งปีนี้นะคะ เรายิ่งจะทำให้เยอะกว่าเดิมนะคะ โดยการบางคนมีความรู้สึกทำเยอะนี่เราจะต้องทำงานในโลกออฟไลน์หรือเปล่านะคะ จริง ๆ แล้วตอนนี้ทุกคนจะต้องขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องรู้แล้วว่าตอนนี้เงินหรือว่าคนเขาไปอยู่กันที่ไหนใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างตัวอยากจะสร้างธุรกิจนะคะ ควรที่จะรู้3กฎนี้ค่ะ และคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถสร้างตัวนะคะ สร้างธุรกิจในโลกนี้ยุคนี้ได้แบบง่าย ๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ พี่แก้วตาที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ เดี๋ยวครูนูต้องสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราขึ้นมาแบ่งปันความรู้นะคะ บางคนเขาไม่ได้กดติดตามเราแบบไม่ได้กดแบบ see first เห็นเราก่อน เขาก็จะไม่รู้ว่าเราอ่ะออกมาแล้วครูนูออกมาแล้วพี่แก้วตาออกมาแล้วแบบนี้ ฉะนั้นเราจะต้องสนับสนุนตัวเองแชร์ตัวเองออกไป เพื่อที่จะให้คนที่เขาต้องการหรือว่าเขากำลังรอเราอยู่อ่ะเชื่อไปเลยค่ะ รู้ไปเลยว่ามีคนรอเราอยู่แน่นอนค่ะ แชร์ออกไปเพื่อที่ให้เขารู้ว่าอุ้ยครูนูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันออกไปก่อนนะคะ ทุกคนระหว่างนี้รอโทรศัพท์เราก็คุยกันไปด้วยนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่พอได้ขึ้นมาเป็นครูนูเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เป็นครูนู บางคนอาจจะมาติดตามครูนูครั้งแรก หรือว่าอาจจะแบบไม่รู้ว่าครูนูเป็นครูจริง ๆ หรือเปล่าใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้เป็นครูที่ไหนหรอกเราไม่ได้จบปริญญานะคะ แต่เราจบตอนนี้เรากำลังเรียนมหาลัยชีวิตค่ะ และก็เป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าอุ้ยการที่เราได้มาเรียนรู้อ่ะมันเป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่แก้วตาขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะสวัสดีค่ะพี่นานีนะคะครูพี่นีเนาะเรียกครูพี่นีไปเลยนะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์แบ่งปันครูตัวเองออกไปก่อนนะคะวันนี้นะคะเราอ่ะขึ้นมาทำสิ่งดีๆนะคะมาแจกรอยยิ้มมาแจกความสดใสนะคะ <laughs> มาแจกความสวยมาแจกความรู้นะคะเราจะต้องแชร์ตัวเองออกไปค่ะ <laughs> ขอบคุณครูพี่นีนะคะที่ช่วยครูแชร์แบ่งปันเรื่องราวออกไปนะคะขอบคุณค่ะรับเลยนะคะความสวยเราได้มาเป็น ต้นแบบความสำเร็จเนาะเราก็จะ ทำให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆด้านนะคะสวยขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยโอ๊ยครูนูสวยขึ้นงั้นฉันเอาบ้างนะคะครูพี่นีสวยขึ้นเอาบ้างนะคะพี่แกตาสวยขึ้นเอาบ้างนะคะทุกคนก็จะมีความรู้สึกอ๋อจริงๆแล้วการที่เราขึ้นมาอยู่บนออนไลน์มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะขอเพียงแค่เราทำตัวเองให้มีความสุขใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอแชร์อีกกลุ่มนึง นะคะ เวลาที่เราขึ้นมานะคะเป็นต้นแบบความสำเร็จนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะยุคนี้มีคนที่ต้องการพลังใจมีคนต้องการแรงบันดาลใจเยอะค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะและมันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ครูนูรู้สึกว่าการที่เรามาสร้างตัวบนออนไลน์เนี่ยแล้วเราได้รู้กฎนี้เรานำไปใช้มันก็ทำให้เราแบบ จากที่ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนแล้วมันได้รู้เพิ่มเติม สวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูก็จะออกมาพร้อมธรรมชาตินะคะเพราะว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าหลายคนต้องการพลังจากธรรมชาตินะคะซึ่งเมื่อก่อนครูนูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่อยู่แต่ต่างจังหวัดบ้างนะคะต่างแบบไปอยู่ที่แบบไปเป็นแรงงานไทยในไต้หวันแล้วก็อยู่ต่างแดนแบบนี้เราก็จะคิดถึงบ้านนะคะเวลาที่เราไปแบบนั้นมันก็จะไม่มีธรรมชาตินะคะก็ฉะนั้นพอวันนี้เราได้กลับมาเป็นครูนูและได้มาเป็นครูนูอยู่ที่จังหวัดพะเยาเนี่ยครูนูก็เลยอยากที่จะแบ่งปันธรรมชาติเพื่อที่จะให้คนที่ติดตามเรานะคะที่เขามีความคิดถึงบ้านนะคะอยากที่จะเห็นธรรมชาติและอุ้ยมีความรู้สึกว่าอุ้ยเห็นธรรมชาติและคิดถึงครูนูอะไรแบบนี้นะคะขอบคุณมากนะคะโค้ชพิมพ์ฉะนั้นวันนี้กฎแรกเลยนะคะที่คุณควรที่จะรู้ในการสร้างตัวสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะโค้ชมนขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะเราทุกคนนั้นควรที่จะเปลี่ยนความถนัดนะคะมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนความถนัดของเราอ่ะมาเป็นการที่แบ่งปันนะคะมาเป็นแบบเอาเป็นวิชาที่จะสามารถส่งต่อให้กับผู้คนนะคะเพราะว่ายุคนี้ครูนูเชื่อค่ะว่าทุกคนรู้เลยก็ว่าได้เนาะถ้าแค่เชื่อมันไม่ใช่มันต้อง รู้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะโค้ชมนสวยขึ้นทุกวันรับเลยนะคะโค้ชมนก็สวยขึ้นโค้ชพิมพ์สวยขึ้นพี่แก้วตาสวยขึ้นครูพี่นีสวยขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เราขึ้นมาเป็นครูนูนะคะเป็นคนสำเร็จมาเป็นต้นแบบคนสำเร็จมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีนั้นนะคะขอบคุณนะคะคนมนที่ช่วยครูนูแชร์นะคะเราต้องแบบพัฒนาตัวเองและทุกคนที่เขาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยครูนูสวยขึ้นโค้ชมนสวยขึ้นนะคะทุกคนสวยขึ้นแล้วก็ทำให้เขามีแรงบันดาลใจด้วยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนความถนัดของเรามาเป็นมหาปัญญาเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้คนค่ะและเมื่อก่อนเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เก่งในระดับหนึ่งนะคะแต่เราไม่สามารถที่จะแบ่งปันให้กับใครได้อะแต่ยุคนี้การที่เรารู้ตัวว่าฉันน่ะอยากที่จะสร้างตัวฉันอยากที่จะสร้างธุรกิจอะถ้าเราไม่มีความถนัดอะจริงๆแล้วทุกคนอะมีอยู่แล้วบางคน รู้ตัวบางคนไม่รู้ตัวค่ะอย่างครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยคิดว่าฉันไม่เคยถนัดอะไรเลยนะคะแต่พอเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่าการที่เราขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจการที่เรามาเป็นดาราหน้ากล้องขอบคุณมากค่ะโค้ชมน9กลุ่มเลยนะคะแชร์รัวๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกพลังใจรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะเห็นไหมเวลาที่เราได้เปลี่ยนความถนัดของเรานะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะมาเจอสิ่งที่ดีงามบนออนไลน์ยิ่งคุณส่งต่อออกไปอ่ะคุณยิ่งจะได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่านะคะเพราะว่าวันนี้บางคนอาจจะมีความฉันก็ให้ออกไปแล้วนะแต่ยังไม่เห็นได้อะไรเลยนั่นเป็นเพราะว่าคุณมองไม่เห็นมันคุณไม่เคยมองว่าคุณได้รับอะไรกลับมาบ้างแต่ครูนูนับทุกความสำเร็จนับทุกผลลัพธ์ที่ครูนูได้ค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ทุกคนก็เห็นครูนูออกมาทุกวันด้วยความสุขด้วยความจริงใจเพราะเรามีจิตตั้งต้นที่ยิ่งใหญ่นะคะทุกคนครูมนนะคะโค้ชมนเนาะ อะไรนะโค้ชพิมพ์ <laughs> ครูพี่นีนะคะพี่แกตาทุกคนมีจิตตั้งต้นแห่งความดีฉะนั้นแล้วพอเรารู้ว่าเรามีความถนัดในการทำคลิปนะคะใครมีทำคลิปขายออนไลน์นะคะสร้างแรงบันดาลใจนะคะ โค้ชมนก็เกี่ยวกับสัจธรรมนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยเรื่องสัจธรรมหรือเรื่องการปรับเปลี่ยน mindset ด้วยนะคะฉะนั้นคุณถนัดอะไรคุณนำออกมานำเสนอนำออกมาส่งต่อเพราะว่านี่มันเป็นมหาปัญญาของเราเลยค่ะใช่ค่ะทำแล้วเราจะรู้เนาะขอบคุณมากนะคะโค้ชมน ฉะนั้นใครหลายๆคนมีความรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ถนัดอะไรเลยแต่ฉันเป็นแม่บ้านฉันเลี้ยงลูกลูกฉันก็เป็นเด็กดีลูกฉันก็เรียนเก่งเป็นเด็กน่ารักอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่คุณถนัดนะคะหลายคนคิดว่าแค่เรื่องเลี้ยงลูกหรือว่าแค่เรื่องทำกับข้าวให้สามีบ้างให้ครอบครัวให้พ่อให้แม่กินแล้วรู้สึกว่าทุกคนมีความสุขที่ได้กินกับข้าวที่เราทำมันอร่อยแบบนี้นะคะหรือว่าเราเลี้ยงลูกแล้วลูกเราอ่ะเป็นเด็กดีน่ารักแบบเนี้ยนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณถนัดค่ะ ถึงแม้คุณจะไม่ถนัดการทำคลิป คุณไม่ถนัดการออกมาสร้างแรงบันดาลใจ แค่คุณถนัดในเรื่องไหน คุณจงเปลี่ยนความถนัดนั้นนะคะ แม่บ้านเลี้ยงลูกดี ก็สามารถนำมาส่งต่อได้ค่ะ ยุคนี้การที่เรานำความถนัดของเรานะคะ ออกมาส่งต่อนั้นมันหมายเหมือนกับว่าเรามาสร้างตัวของเราค่ะทุกคนฉะนั้นแล้วนะคะ มากลับไปย้อนดูทุกคนนะคะว่าคุณอ่ะเริ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ยุงเริ่มมา <laughs> ทุกคนจะรู้ว่าจริงๆแล้วในตัวฉันมันมีความถนัดที่ฉันมองไม่เห็นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเราทำอยู่ทุกวันน่ะ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ฉะนั้นแล้วจงรู้ไว้เลยนั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณถนัดและควรที่จะนำออกมาส่งต่อค่ะ เป็นปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างตัวจากความถนัดของคุณได้เลยค่ะ และทำให้คุณสามารถสร้างเป็นธุรกิจบนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่สองกฎที่สองเลยนะคะ วันนี้ใครที่อยากจะสร้างตัวในยุคนี้นะคะ รู้ได้เลยนะคะว่าคุณจะต้องใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นค่ะ อย่างครูนู อย่างครูมน อย่างครูพินีนะคะ โค้ชพิมพ์ พี่แก้วตา ทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลัง เรารู้ว่าเรามีมือถือเครื่องมือสื่อสารของเราน่ะ เราจะต้องใช้มันให้เป็น ใช่ค่ะโค้ชมนเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักใช้เป็น เราจะสามารถสร้างตัวสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ในยุคนี้ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะ บางคนนะคะมีความรู้สึกว่า ยุคนี้ฉันก็อยากสร้างธุรกิจ ฉัน มีงบน้อย ฉันยังไม่สามารถที่จะไปเปิดธุรกิจในโลกออฟไลน์ เพราะว่าการเปิดธุรกิจเปิดหน้าร้านในโลกออฟไลน์ตอนนี้มันแบบไม่ใช่ทางที่เราควรที่จะไปเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจอยู่แล้ว นั่นก็ถือว่าคุณโชคดีที่จะสามารถนำธุรกิจของคุณมาต่อยอดบนออนไลน์ได้ค่ะ แต่ใครที่อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่มีธุรกิจในโลกออฟไลน์เลย และฉันไม่รู้ที่จะสร้างตัวยังไง สร้างธุรกิจในยุคนี้ได้ไง แค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวอ่ะ คุณก็สามารถสร้างตัวเองนะคะ การที่เราขึ้นมาแบ่งปันมหาปัญญาจากความถนัดของเราเนี่ย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสร้างตัวของคุณแล้วรู้หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็ก มาดามลักกี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งพลังใจให้กับครูนูรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ มาดามลักกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นเจ้าแม่นะคะ แห่งความโชคดีเป็นเจ้าแม่ของกฎแรงดึงดูดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนู ใครที่สนใจกฎแรงดึงดูดนะคะกฎสัจธรรมแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามพี่เล็กนะคะโค้ชพี่เล็กแล้วก็ โค้ชมนนะคะ เกี่ยวกับสัจธรรมเนาะพี่แก้วตาก็สร้างตัวตนนะคะโค้ชพิมพ์สร้างตัวตนครูพี่นี้ก็ขายของออนไลน์นะคะ ติดตามได้เลยใครที่มาเจอครูนูนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เราได้เจอกันและคุณจะสามารถนำพาตัวของคุณเองอ่ะไปเจอครูไปเจอโค้ชอีกมากมายค่ะ เมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบพอครูนู จบแบบว่าครูนูหมดสัญญาจากแรงงานไทยในไต้หวันใช่ไหมครูนูกลับมาครูนูไม่รู้ที่จะทำอะไรนะคะ พอครูนูได้ขึ้นมาฟังสิ่งดีๆนะคะ จากไลฟ์จากคนสำเร็จอะแล้วครูนูก็พอเราได้เจอคนสำเร็จและมี mindset ที่ดี เราดูแล้วเรามีพลังใจแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าเขาอะใช้สื่อโทรศัพท์เป็นใช่ไหมคะทำให้หลายๆ คนที่กำลังอยากจะสร้างตัว อยากจะสร้างธุรกิจอะรักๆโค้ชมนเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นั่นเห็นไหมคะ เวลาที่เราใช้สื่อมือถือเนี่ยเป็นการสร้างตัวสร้างธุรกิจเราก็ยังจะไปเจอกัลยาณมิตร เจอคนที่แบบมีเป้าหมายเดียวกันกับเรานะคะ ทั้งที่เราไม่ได้เจอกันครูนูโค้ชมนโค้ชพี่เล็กนะคะโค้ชพิมพ์พี่แก้วตานะคะ ครูพี่นีไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่เจอกันในเพจนี่แหละ เจอกันในเฟซเจอในกันในกลุ่มสังคมพลังงานบวกที่เราขึ้นมาสร้างตัวมาสร้างธุรกิจนี่แหละ มันทำให้เรามีความรู้สึกชีวิตของเรามันโคตรยอดเยี่ยมนะคะ จากการที่เราใช้สื่อมือถือ หรือว่าสื่อเครื่องมือสื่อสารของคุณน่ะ มันทำให้คุณเจอในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะโค้ชดีๆค่ะ ใช่เนาะเราจะได้เจอคนดีๆ เพราะว่าวันนี้คุณได้มาเจอครูนูนะคะ มาเจอโค้ชโมนมาเจอโค้ชพี่เล็ก มาเจอพี่แก้วตานะคะ มาเจอครูพี่นีมาเจอโค้ชพิมพ์ทุกคนนะคะ จะสามารถพาตัวเองไปเจอคนที่คุณถูกจริตกับเขานะคะ และเจอแสงสว่างของคุณแน่นอนค่ะ ฉะนั้นถ้าอยากจะสร้างธุรกิจในยุคนี้นะคะ อยากจะสร้างตัวในยุคนี้ คุณต้องใช้เครื่องมือสื่อสารที่มันมีอยู่ในมือคุณอะให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันก็มีมือถืออยู่แล้ว แต่ละวันฉันไม่เคยใช้มันเลย ใช้แต่การช้อปปิ้งออนไลน์ ใช้แต่การเสพข่าวลบๆนะคะ ใช้แต่การดูสื่อที่ไม่ประเทืองปัญญาเราที่ไม่สามารถที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้เลยนั่นหมายความว่าคุณยังไม่อยากที่จะสร้างตัว คุณยังไม่อยากที่จะเอาจริงในการสร้างธุรกิจค่ะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องใช้เครื่องมือสื่อสารของคุณให้เป็น เพราะมันใช้ต้นทุนแค่0 บาทเองนะคะ เพราะว่ามือถือของเราก็มีอยู่แล้ว และตอนนี้ไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ฉะนั้นในเมื่อเรามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือแล้วอ่ะ วันนี้เราก็แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการมาใช้มือถือของเราให้เป็นประโยชน์ไปในทางที่ดีและเป็นบวก เพราะมันจะช่วยให้คุณสร้างสรรค์ชีวิตของคุณได้ดีอย่างยอดเยี่ยม สร้างตัวในยุคนี้แบบง่ายๆด้วยต้นทุนน้อยที่สุดค่ะทุกคน แล้วกฎข้อที่3นะคะ ก็คือยุคนี้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องที่จะจ้างพนักงานค่ะ เวลาที่คุณอยากจะทำธุรกิจ เหมือนครูนูออกมาไลฟ์ทุกๆวันนะคะ เหมือนโค้ชมนนะคะ โค้ชพี่เล็กนะคะ ครูพี่นีนะคะโค้ชพิมพ์พี่แก้วตานะคะและทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังเราขึ้นมาสร้างตัวตนก็เหมือนกับการที่เรามาสร้างแบรนด์ใช่ไหมคะและเราสร้างแบรนด์อ่ะถ้าเป็นยุคก่อนคุณอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองคุณต้องใช้เงินมากมายขนาดไหน และต้องใช้พนักงานใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่ตัวเราก่อน ออกมาสร้างแบรนด์เนี่ยมันโคตรยอดเยี่ยมขนาดไหนนะคะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่ายุคนี้เราจะสร้างตัวสร้างธุรกิจยังไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณยังจะต้องลงทุนเยอะแยะมากมายไหนจะต้องไปจ้างพนักงานถ้าคุณไปเปิดร้านกาแฟบ้างไปเปิดแบบ ร้านขายเสื้อผ้าหรือว่าร้านอะไรก็ตามนะคะ ถ้ารู้ว่าเราสามารถเปิดธุรกิจบนออนไลน์โดยที่ใช้พนักงานคนเดียวนะคะมันจะยอดเยี่ยมขนาดไหนคะทุกคนนะคะถึงแม้ว่าวันนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเปิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขายหลายๆอย่างคุณก็แค่ทดลองค่ะเพราะตอนนี้มันเป็นการทดลองและไม่ต้องเสียเงินอ่ะมันเป็นอะไรที่ ง่ายๆเนาะเพราะว่าบางคนมีความรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอยากจะไปเปิดร้านเสื้อผ้าด้วยอยากจะไปเปิดร้านทำผมด้วยอยากไปเปิดร้านกาแฟด้วยถ้าคุณทำเมื่อก่อนคุณจะต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายและต้องจ้างคนอ่ะแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปจ้างพนักงานที่ไหนนะคะเอาตัวคุณนี่แหละขึ้นมาเป็นนักบริหารนักธุรกิจออนไลน์นะคะเหมือนครูนูนะคะก็ขึ้นมาไม่ได้มาเป็นแค่แม่ค้านะคะแต่เรามาทำธุรกิจที่มันจะยั่งยืนยงคงกระพัน <laughs> พูดก็พูดอีกเนาะฉะนั้นแล้วนะคะรู้ไว้เลยว่าถ้าอย่างเช่นคุณอาจจะอยากเปิดธุรกิจร้านกาแฟ คุณยังไม่ต้องไปเช่าร้านก็ได้คุณมีเมนูกาแฟคุณก็แค่โพสต์ลงนะคะรอรับออเดอร์ไปก่อนอะไรแบบนี้คุณว่ามันดีเนาะอยากจะทำร้านกับข้าวเรายังไม่ต้องไปเช่าร้านแต่ถ้าคุณทำกับข้าวเป็นคุณก็แค่ลองโพสต์แบบรอออเดอร์ถ้ามีออเดอร์มาเราค่อยแบบทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้มันอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะเนาะคนมนเคยทำมาแล้วใช่ไหมคุณนูเคยทำมาเช่นกันค่ะตอนที่คุณนูกลับมาจากไต้หวันใหม่ๆคุณนูไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคุณนูไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยเป็นพนักงานโรงงานมาตลอดเลยนะคะคนมนคุณนูก็ไปลงทุนทำร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วทีนี้ก็เราไม่มีความรู้อ่ะแล้วทีนี้พอมาเจอโลกออนไลน์โอ้แบบอุ้ยไม่น่าเลยอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราที่ยอดเยี่ยมนะคะพอเราได้ผ่านมันมาแล้วเราก็อยากที่จะส่งต่อให้กับผู้คนเนาะว่าถ้าวันนี้ยุคนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะแยะนะคะเราควรที่จะขึ้นมาสร้างตัวโดยที่ใช้ตัวของเราสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจก่อนแบบนี้เนาะฉะนั้นแล้วนะคะ3กฎนี้นะคะครูนุเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วจะมีความรู้สึกอ๋อ อุ้ยทำไมมันง่ายอะไรแบบนี้นะคะ แค่เราฝึกฝนตัวเองและยอมรับเปิดใจตัวเองนะคะว่างั้นฉันลองดูบ้างนะคะ มันจะทำให้คุณไม่ต้องเสียการไปเปิดหน้าร้าน ไม่ต้องเสียการไปเช่าที่นะคะ ถ้าอย่างครูนูอย่างโค้ชมนเคยผ่านมาแล้ว เราจะรู้เนาะว่าเราไปเช่าที่หรือว่าเราไปทำอะไรแบบ เยอะแยะ เราต้องตกแต่งเราต้องจ้างพนักงานแบบนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจจริงๆอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะไปได้อะไรแบบนี้เนาะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนรู้ไว้เลยนะคะกฎข้อแรกนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนความถนัดของคุณมาส่งต่อมาแบ่งปันเป็นมหาปัญญาและสามารถสร้างตัวสร้างธุรกิจให้กับคุณค่ะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเก่งนะคะทำกับข้าวเก่งก็นำมาเสนอได้เลยค่ะทำผมเก่งนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ได้ออกมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วยเหลือผู้คนนะคะ และคุณจะสามารถเหมือนกับว่าสร้างธุรกิจได้ง่าย ๆ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า การที่คุณขึ้นมาแบบนี้คุณเป็นการสร้างธุรกิจเหรอแบบนี้เนาะมันอะไรที่แบบคุณชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่สองเลยนะคะ คุณควรที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารของคุณอ่ะให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าใช้มือถือของเราที่เราใช้ทุกๆวันนะคะ มีเน็ตอยู่ทุกๆวันนั้นนะคะ ไปไล่ดูแบบหนังซีรีส์เกาหลีบ้างนะคะ หรือว่าไปดูข่าวลบๆบ้างนะคะ หรือว่าไปช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเดียวนะคะ อย่ามาคอยแต่เป็นผู้เสพอย่างเดียวนะคะ เป็นผู้ซื้ออย่างเดียว เราเป็นผู้ใช่เนาะเป็นผู้ซื้ออย่างเดียว <laughs> มาเป็นผู้ขายบ้าง มาเป็นผู้สร้างบ้างนะคะ เชื่อไปเลยค่ะว่ายุคนี้มันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่มือถือของคุณสามารถสร้างธุรกิจให้กับคุณนะคะ เป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านเนาะเหมือนที่คนสำเร็จสอนเรามานะคะ ถ้าเราเชื่อเรามั่นใจนะคะ จงเรียนรู้และพัฒนาโดยการใช้เครื่องมือสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้ต้นทุนแค่0 บาทเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วกฎข้อที่3ในวันนี้นะคะ คุณไม่ต้องที่แบบอยากจะคิดที่จะไปทำธุรกิจในโลกออนไลน์โดยการจ้างการทำร้านตกแต่งหน้าร้านจ้างพนักงานนะคะ เพราะว่ายุคนี้การที่เราอยากที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็แค่แบบลองแบบโพสต์หาออเดอร์หรือว่าโพสต์หาแบบลองสั่งเหมือนอยากทำกาแฟอยากทำร้านกาแฟหรืออยากทำร้านกับข้าวเราลองโพสต์ดูก่อนนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนเปิดร้านก่อน ถ้าเป็นยุคก่อนอ่ะ เราจะต้องไปตกแต่งร้านเสร็จก่อนซื้ออุปกรณ์มาหมดก่อน แล้วถึงจะมีเปิดร้านและให้ลูกค้าเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ยุคนี้ เราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะคะ เราอยากจะทำอะไรเราก็แค่หาสินค้ามาขายนะคะ บนเฟซนะคะ หรือว่ามาแบ่งปันความรู้มาขายคอร์สออนไลน์หรือขายอะไรก็ได้ในยุคนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะไม่ต้องจ้างพนักงานด้วยมาทำธุรกิจ โดยการสร้างแบรนด์ของคุณ โดยการเอาตัวคุณนี่แหละ มาเป็นแบรนด์สินค้านะคะ ทุกคนจะจดจำคุณได้ สวัสดีค่ะ คุณเบญจนี ขอบคุณมากๆเลยนะคะรักคุณเบญจนีมากๆเลยนะคะที่ติดตามครูนูนะคะครูนูยืนหยัดอยู่ตรงนี้ค่ะคุณเบญจนีขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะครูนูมาสร้างแบรนด์มาสร้างตัวตนเพราะครูนูรู้ว่า วันหนึ่งนะคะจะมีคนเดินตามเรามาเยอะแยะค่ะถ้าเรายืนหยัดพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทุกคนอย่างคุณเบญจนีก็รู้ว่าครูนูทำมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะอะไรยังไงนะคะเกิดปัญหาหรือว่าเกิดอุปสรรคบททดสอบอะเรารู้ว่าเราผ่านมันไปได้แน่นอนและยิ่งเราผ่านได้อะเราสามารถส่งต่อสิ่งนี้ออกไปให้กับผู้คนอะนั่นแหละมันเลยทำให้ครูนูยืนหยัดที่จะทำมันต่อไปค่ะไม่ว่าจะยังไงนะคะเรารู้อย่างแน่ชัดเลยว่าการสร้างแบรนด์ของเรามีพนักงานคนเดียวนี่แหละ <laughs> แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะให้มีผู้ช่วยตัดต่อคลิปบ้างอะไรก็ได้นะคะ ก็จะดีมากๆแต่ไม่ต้องไปจ้างใครไม่ต้องไปจ้างพนักงานค่ะแค่คุณอาจจะจ้างคนใกล้ตัวคุณแฟนคุณลูกคุณที่เขาทำเป็นแต่ครูนูทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะเป็นพนักงานคนเดียวและเป็นผู้บริหารอยู่คนเดียวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเบญจนีรักและขอบคุณคุณเบญจนีรักและขอบคุณโค้ชโมนนะคะรักและขอบคุณโค้ชพิมพ์รักและขอบคุณพี่แก้วตานะคะแล้วก็ มีใครอีกเอ่ยโค้ชพี่เล็กนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะติดตามครูนูมาตลอดนะคะและครูนูเชื่อมั่นอย่างแน่ชัดนะคะว่าครูนูสามารถนำพาทุกๆคนนะคะไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้เช่นกันค่ะเรายืนหยัดพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะในโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่ควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราปรับตัวได้เราก็จะไปรอดและไปรุ่งร่ำรวยรุ่งเรืองแน่นอนค่ะทุกคนขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้ครูนูเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอแฟนเพจเจอผู้ติดตามเจอผู้สนับสนุนทุกคนที่ให้พลังใจครูนูตลอดเวลาเลยค่ะนี่เป็นพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ครูนูยืนหยัดอยู่ณที่นี้นะคะและจะยืนหยัดนี่ต่อไปตลอดชีวิตนี้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะทุกคนที่อยากจะสร้างตัวตนอยากจะออกมาสร้างแบรนด์อยากจะมาทำธุรกิจบนออนไลน์นะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาพูดคุยกับครูนูได้ตลอดเวลานะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ ชอบการช่วยเหลือและแบ่งปันนะคะ หรือใครอยากที่จะลงเรียนกับครูนูนะคะครูนูก็มีทั้งคอร์สฟรีและก็คอร์สเสียเงินนะคะใครอยากจะเรียนแบบไหนอาจจะเป็น group coaching นะคะหรือว่าเป็น private ตัวต่อตัวนะคะ private ออนไลน์นะคะวิดีโอโทรคุยกันนะคะก็มีนะคะใครสนใจคอร์สไหนนะคะโอ้หน้ามืดแล้ว <laughs> ก็ทักสอบถามกับครูนูเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนมืดแล้วขอบคุณทุกพลังใจ3 ล้านคนที่อยู่กับครูนูจนจบไลฟ์นะคะฝากติดตามเพจครูนูด้วยนะคะขอบคุณทุกพลังใจรักและขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักรักทุกคนมากๆเลยนะคะ